ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งธุรกิจและการใช้งานส่วนตัว รถคันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและความประหยัดได้อย่างลงตัวด้านดีไซน์ภายนอก Suzuki Carry Adventura สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและแข็งแรงกว่าเดิม ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมชัดให้ความสว่างเต็มพลัง กันชนหน้าใหม่เพิ่มความสปอร์ตและดูบึกบึน เหมาะกับการใช้งานในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่น่าเชื่อถือ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแนวตั้งแบบใหม่ที่ดูโดดเด่นและสวยงามขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Carry Adventura สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถเชิงพาณิชย์แต่ภายในดูหรูหรากว่าที่เคย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระช่วยลดความเมื่อยล้าในขณะขับขี่ แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีแม้ในอากาศร้อนจัด นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของรอบคัน ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกและมีระเบียบมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Suzuki Carry Adventura สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าและด้านหลังได้รับการปรับใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นคงและนุ่มนวลในทุกเส้นทาง การขับขี่ในเมืองคล่องตัวขึ้นเขาหรือลงทางลาดชันก็ยังมั่นใจได้ทุกครั้ง สำหรับราคาจำหน่าย Suzuki Carry Adventura สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้ง ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพและสมรรถนะที่ได้รับ รถรุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเจ้าของกิจการขนาดเล็ก ร้านค้าหรือผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย นี่คือการรีวิวจากช่อง Auto วี เอส Review ที่พร้อมนำเสนอรถใหม่ทุกคันแบบเจาะลึกทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความคุ้มค่าใครที่มองหารถใช้งานขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพเต็มร้อย Suzuki Carry Adventura สองพันยี่สิบหก คันนี้ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด